อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ ไลน์ Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Samkok tactic M นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงแผนแผนอะไร โหชื่ออ่านยากเลย แผนที่คิริคารานะครับ ซึ่งจะทำยังไงนะครับ เราจะต้องขุดยังไงใช่ไหมจริงๆมันง่ายมากเลยก็คือสมมุตินะ สมมุติถ้าเกิดหมีเพื่อนๆเห็นไหม หานตาลเนี่ยสามสามแปลว่าหมีครบแล้ว แต่ถ้าเกิด เอ่อเจินติงเนี่ยหนึ่งสามแปลว่าหมีต้องขุดหาแผนที่อีกสองอัน ต่อไปก็จงซานสองสามก็คือหมีขาดแผนที่อีกหนึ่งอัน และแน่นอนว่าจีเชิงเนี่ยหมีก็ขาด หนึ่งอันถูกไหมเพราะว่าสองสาม ก็สมมุติหมีอยู่เอ่อเจิงติงเนี่ยอ่ะหมีก็เดินไปเลย อ่ะแต่จริงๆหมีจะบอกบอกว่าแค่เราขุดตรงไหนก็ได้ครับ แต่ว่าอย่าไปอยู่ที่เดิม ขุดตรงไหนก็ได้ขอเป็นแบบนั้น เดี๋ยวมันก็เจอ แต่ว่าอันนี้มีคนพูดบอกว่าจริงๆมันต้องถ้า ถ้าขุดตามพิกัดเนี้ยตรงจุดเนี้ยโอกาสเจอมากกว่า อันนี้เป็นเรื่องเป็นความเชื่อหรือไงหมีไม่รู้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวปีแปะให้ดูแล้วกัน อ่ะปิ้งปิ้งปิ้ง สมมุติตอนนี้มีอยู่เออเจินติงใช่ไหมเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์เลยดีกว่าว่าโพยมันโอเคหรือเปล่า เขตเจนเติงเห็นไหมบริเวณขอบขอบกำแพงทางขวานะครับ โอเคขอบกำแพงทางขวาปะ เรามาพิสูจน์กันดีกว่า นี่กำแพงทางขวาขุดเลยละกันดูซิแผนที่มาไหม ไม่ได้แผนที่นะครับ ก็บอกว่าในเขตนี้ไม่มีสมบัติซ่อนแล้ว แต่หมียังไม่ครบไงเนี่ย โอ้ยนี่มันสมบัตินี่ เนี่ยเจินติงอ่ะเอ๊ะหรือว่าที่เขาบอกบอกว่าบริเวณขอบกำแพงทางขวาเหรออาจจะเป็นตรงนี้เปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำแพงทางขวาป่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะได้ได้จริงว่าเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเนี่ยเห็นไหมเราจะได้ลายแทงสมบัติเจิงติงแล้วเห็นไหมอ้าวเราก็ขุดเลยครับนี่ วิธีการขุดก็คือเนี่ยเพื่อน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 กดไปก่อนหนึ่งทีเห็นไหมมันก็จะชี้มาเอาเราก็เราก็วิ่งมาตามทางที่เราก็ขุดเลยครับอ่ะเจอแล้วเห็นไหมง่ายๆเลยอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตไปขุดเมืองอื่นบ้างนะครับขออนุญาตไปขุดเมืองอื่นบ้างนะ อ่าเอาเมืองไหนดีอ่ะค้นหาเบาะแสเอาลั่วหยางก็ได้ เออเอาไหนดีหนอ อ่ะไปรั่วอย่างแล้วกันครับอ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตไปรั่วอย่างเลยเขาบอกบอกว่าเออบริเวณข้างแคมป์ริมทะเลทรายนะ จริงๆมันจริงๆหมีว่ามันไม่เกี่ยวหรอกขุดตรงไหนก็ได้เว้ย เอออันนี้มันมากลัวต่อแล้ว บริเวณข้างแคมป์ริมทะเลทราย ข้างแคมป์ไหนว่าข้างแคมป์แคมป์แคมป์ อันนี้คือแคมป์หรือเปล่าเออเออน่าจะใช่แหละเนี่ยค่ายทหารเนี่ย เฮ้ยเขาบอกริมทะเลทรายว่ะ อุ้ยได้ตาพยัคฆ์เฉยเลยโอ้ดีเว้ยคุ้ม กวนอูต้องมาแล้วจังหวะนี้นะกวนอูเปล่าตอนนี้ได้ได้ได้เตียวหุยไปแล้วโหถ้ากวนอูมาจะแจ่มแปลวมากเลย อ่ะต่อไปนะครับเห็นว่ามันขึ้นมาคำว่าจงซานใช่ไหมอ่ะหมีก็ไปจงซานเนี่ยได้แผนที่มาแล้ว จงซานมันจะอยู่ตรงไหนนะจงซานจงซานบริเวณแถบทะเลทรายก็ตะเกียนั่นแหละ นี่แถบทะเลทรายนี่นี่เอ้ยแถบทะเลสาบเออมันก็มีสาบอยู่สาบเดียว
Above the sky beneath to sea,
ไหนครับเนี่ย โอ้ยชี้ไปไหนครับเนี่ย
hiding in a space so lost in our destiny.
เขามีคำใบ้อยู่ทางตะวันออกด้วยนะครับอ้อออยู่นี่นี่นี่
Me and be with
นี่ นี่เห็นไหมเราจะได้ชิ้นส่วนเอ่อแผนที่ คีรีธาราแล้วแต่ว่าบางทีเราได้แผนที่มาเราขุดไปเราก็ไม่ได้ชิ้นส่วนก็มีนะครับ ก็ประมาณนี้แหละอ่ะหมีให้ดูคร่าวๆแล้วกัน
When the stars
ตะกี้หมีมาจงซานจงซานก็จะขึ้นนะครับเพราะว่าหมีขุดได้แผนที่ เห็นไหม จงซานหมีครบแล้วเห็นไหมกลายเป็นสามสามแล้วก็ประมาณนี้ครับคือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปขุดตามโพยตรงนี้ก็ได้นะเราแค่ขุดตรงไหนก็ได้อ่ะอ่ะสมมุติแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะ เข้าใจง่ายๆเลยก็คือเอาสมมุติเออเนี่ย ของหมีขาด เจนติงใช่ไหมเอาหมีก็ไปขุดที่ map เจนติงก็วิ่งไปค้นเอาง่ายๆนะ map ไหนก็แล้วแต่มีคำว่าค้นหาเบาะแสเพื่อนๆไปเลยครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เตรียมพลั่วมาเยอะแล้วเพื่อนๆก็ขุดขุดตรงไหนก็ได้ หรือเพื่อนๆจะลองไปตามโพยก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแต่พอเวลาเพื่อนๆขุดแล้วได้แผนที่เพื่อนๆก็สุ่ม ถ้าเกิดเราไปขุดในแผนที่เนี่ยเราได้แผนเอ่อคาราคีรีมาเนี่ยมันก็จะปลดตรงนี้แค่นั้นเองครับอ่าเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะหรือว่าเพื่อนๆจะลองขุดตามโพยก็ได้มันอาจจะมันอาจจะง่ายขึ้นหรือเปล่านี่หมีไม่รู้เหมือนกันอ่ะแล้วเจอกันนะครับผม